คำว่าบ้านมัดใจเนี่ยมันจะมีที่มาที่ไปก็ตรงที่ว่าก่อนที่จะเกิดบ้านมัดใจตรงนี้ค่ะก็คือ ตัวปางเนี่ยค่ะทำทำขายเสื้อผ้าหรือว่ามีแบรนด์เล็กๆอย่างเงี้ยค่ะอยู่อยู่แบรนด์หนึ่งก็คือชื่อว่ามัดใจย้อมคำว่ามัดใจย้อมนี่คือก็จะมีงานทำเกี่ยวกับงานผ้าย้อมครามงานพิมพ์เทียนงานอะไรเงี้ยค่ะก็คือปางไปทำอยู่แล้วขายทั้งออนไลน์ทั้งหน้าร้านพอพอมันถึงจุดที่ว่าโอเคเราต้องออกจากงานประจำแล้ว มาทำตรงนี้ให้เต็มตัวสักทีหนึ่งก็เลยกลับมาบ้านกลับมาที่แพร่มาเริ่มทำกับเนี่ยค่ะกับทางครอบครัวกับป้าๆที่มีอยู่พอพอทำได้มาสักพักหนึ่งกลายเป็นว่าเริ่มรู้จักหลายๆคนเริ่มรู้จักมัดใจย้อมขึ้นละ ก็เริ่มมีหน่วยงานเข้ามาดูเริ่มมีโรงโรงเรียนเข้ามาดูว่าโอเคกระบวนการขั้นตอนการผลิตงานผ้าย้อมครามหรือว่างานผ้าย้อมห้อมอย่างเงี้ยค่ะมันเป็นลักษณะไหน ทีนี้ น้องสาวก็จบมาอีกก็เล็งเห็นทั้งคู่ก็จบทางด้านศิลปะมาน้องจบทางด้านเซรามิกปังจบงานด้านผ้ามาก็เริ่มว่าโอเคพอเริ่มมีคนเข้ามาดูเยอะๆหรือว่าเริ่มมีนักท่องเที่ยวเขาสนใจอย่างเงี้ยค่ะก็เริ่ม เกิดบ้านมัดใจขึ้นมาณตอนนั้นเลยก็มัดใจย้อมเป็นบ้านมัดใจมัดใจเซรามิกก็คืออยู่ในบ้านมัดใจเราก็ใช้ชื่อชื่อบ้านมัดใจให้คนได้รู้จักทั่วๆไปว่ามีทั้งงานพิมพ์เทียนมีทั้งงานมัดย้อมมีทั้งงานเซรามิกอ่ามีทั้งโซนคาเฟ่อยู่ในบ้านมัดใจก็กลายเป็นว่ามีทั้งเขาเรียกว่าทุกคนได้มาจุดศูนย์รวมตรงนี้ตรงที่ว่าโอเคบางคนนึงอยากนั่งจิบกาแฟก็นั่งจิบกาแฟไปคนไหนอยากย้อมครามย้อมผ้าเวิร์กช็อปเวิร์กช็อปย้อมผ้าเวิร์กช็อปเซรามิกก็มาทำได้มาทำที่บ้านมัดใจได้ ก่อนที่จะเกิดบ้านมัดใจนี่ปางทำงานผ้าย้อมห้อมหรือว่าย้อมอะไรอย่างนี้มาก่อนกลายเป็นว่าโอเค เราก็ใช้คำว่า หม้อฮ่อมหรือว่าอะไรเงี้ยค่ะมามาบอกเล่าเรื่องราวให้กับลูกค้าที่มาลูกค้าถามว่าบางคนอาจจะสนใจเกี่ยวกับงานย้อมให้เกิดลวดลายแบบไหนเป็นแบบไหนใช้อะไรวัดพืชชนิดไหนในการย้อมเงี้ยค่ะเราก็บอกตรงนั้นได้ ส่วนใหญ่จะเป็นครอบครัวค่ะกลายเป็นเขาอยากให้มีกิจกรรมให้กับลูกๆหรือว่ากลุ่มเพื่อนๆซะส่วนใหญ่ที่มาแล้วก็หลักๆเลยจะเป็นนักท่องเที่ยวจะเป็นนักท่องเที่ยวต่างจังหวัดจะเป็นนักท่องเที่ยวอะไรเงี้ยค่ะที่เขาอยากมาสนุกอยากมาจอยงานกับเราอยากมาแบบเรียนรู้กับเราว่าเอ้ยผ้าผืนหนึ่งมันสามารถเกิดลวดลายได้แบบไหน ที่เท่าได้ยินมาหรือว่าจากที่แบบรับรู้มาเนี่ยค่ะคำว่าอะไรคือสิ่งที่มัดใจเขาปังว่าจุดจุดจุดที่มัดใจเขาน่าจะเป็น งานงานศิลปะตรงนี้ค่ะที่สามารถแบบทำให้เขาสนุกได้บางคนบางคนกลัวที่จะแบบทำแต่ว่าพอทำแล้ว ว้าวทุกคนว้าวทุกคนตื่นเต้นทุกคนดีใจกลายเป็นว่ามันสนุกกลายเป็นมันสนุกแล้วมันมีเขาเรียกว่าความทรงจำหรือว่าร่วมกันที่ดีต่อกันอะไรเงี้ยค่ะกลายเป็นโอ้จุดนี้น่าจะเป็นจุดที่มัดใจเขาเลย